สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคน วันนี้กลับมาพบกับผม Junqko อีกแล้วครับ ก็วันนี้เนี่ยไม่ได้มาลงหอครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะมาลง arena เป็นครั้งแรกเป็นคลิปแรกนะครับ ก็เป็นคลิปแรกก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ หลังจากแพ้หอคอยใต้ดินชั้น 22 มาผมก็เลย จะมาลง arena ให้เพื่อนๆดูครับ ตอนนี้ผม rank อยู่ที่ 4556 นะครับ ก็ ไปดูกันครับ ผมจะลงทั้งหมด 5 รอบนะ โอเค ทีมที่ผมใช้ เป็นคาม่าหลังครับ คาม่าผมเนี่ย 34 ครับ อาวุธแน่นอน 2 speed แล้วก็ เกาะ 2 เลือดครับ gem ก็อย่างนี้ครับ ยังทำอะไรไม่ค่อยเสร็จครับ บวกเสร็จแค่อาวุธนะ ตัวที่2สไปค์ครับ สไปค์อาวุธ2เร็วครับ2เลือด2เลือดนะ แล้วก็อันนี้เป็นแหวนวอยชิลครับ2ครั้ง gem ก็ตามนี้ครับ โอเค ตัวต่อไปน้องริน รินผมเนี่ย32เองครับ อาวุธ2เร็วแน่นอน2โต้ โต้อีกครับ gem ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค ตัวที่4คีพลังครับ พึ่งเอาเวกของนะ2เร็ว2เลือดครับ อันนี้ยังไม่บวกเลย แล้วก็ประดับช็อตครับ เจมก็ยังไม่บวกครับ ตัวสุดท้ายป๋าไทโอพึ่ง36เมื่อเช้าเนี่ยครับ โอเคครับ2เร็ว2โต้เหมือนกัน ประดับลบบัฟ6ดาวนะ แล้วก็เจมตามนี้นะครับผม โอเค เราไปรุยกันเลยครับ skill ก่อน กิลก็แน่นอนทีม speed ก็ต้องประมาณนี้ครับ โอเคครับ ลุย แมตช์แรกครับ เจอกับคุณพัดไงจะใครล่ะ โอเคครับ4545นะ โอเคครับ ลินผมได้เปิดก่อนครับ ยิงไป2ดอกไม่ติดบอร์ดนะครับ เพราะเขามี spike ทีพลังผมตันไปครับ ตันก็ไม่ติดครับ โอเค ฝั่งเขาแทโอออก skill เร่ง turn ครับ กินฮิตลินไปถึง10ฮิตครับ โอเคครับ สับลินอีก โอ้โห ลินติดเดทครับ แทโอผมออกบ้างครับ ทีมเขาเนี่ยเหมือนผมเลยนะ คาม่า3-4หลัง โอเคครับ ลินเขายิงมาบอดแล้วครับ มาแล้วสลับฟอร์มสลับฟอร์มโอ้โหล่วงไป2ฟื้นมา2ลินผมสวน คาม่าผมระเบิดพลังครับ พึบพับพึบพับเรียบร้อยเก็บไป3แต่ก็ฟื้นมาครับ ไปตายด้วยครับ โอ้โหคาม่าเขาเร่ง turn ครับ ทีพลังผมล่วงไปแล้ว ลินผมสลับแผนครับ บึ้ม คาม่ายังเหลือรอดนะครับ เรียบร้อยครับแทโอสับลินผมไปแล้วโอ้โหสับสไปสับ เอาแล้วไงงานหยาบแล้วไงออกเร่ง turn เถอะคาม่า คาม่าเร่ง turn หน่อย คาม่า เรียบร้อยครับคาม่าเร่ง turn ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บลูกรักผมเลยคาม่า โอเคครับ ตาแรกก็ชนะไปครับ 1-0 ตาที่2ไปSGL Exodium ครับ ใช้สไปเป็นลีดนะ เอาละครับ ทีมผมเปิดก่อนครับโอ้โหดวงดีมาก speed ก็คงพอๆกันครับ ทีมเขา speed เยอะกว่าครับ buff กัน5เป้าครับ กัน5เป้า ทีพลังผมต่อยไม่เข้าครับมีกันสถานะด้วย สวนกลับมา เขายิง fix damage ครับโอ้โหโดนหมดซอมบี้ผม กลายเป็นซอมบี้ไปเลยทีพลัง ลินผม skill บนโอ้โหแม่งกัน5เป้าแล้วใช้แต่ skill 5เป้าเว้ยทีมตู โดนสวนอีกลินผมยิง ดีพลังเกือบตายครับ ลินเขาสลับฟอร์มเหมือนกัน แทโอผมมาอยู่หน้าเป็นซอมบี้ด้วย ลินผม4เป้าคิ 100% ครับ พึบพับพึบพับโอเค กลายเป็นซอมบี้หมดแล้วนะ ลินเขาก็ออกตามครับ4เป้า พึบพับพึบพับ ล่วงไปครับคาม่าโอ้โหคาม่าล่วงแล้วว่ะทำไงอะ ถลุงวอยชิลครับถลุงอะไรตอนนี้ลูก ไปทุบครับ ทุบแทโอครับ ไม่เป็นไร ไปผม3เป้าคืนครับปึ๊บเรียบร้อยไปเขาล่วงไปแล้วครับแทโอเขาก็ติด แข็งครับ บัสคาวบัฟต่อนะครับ มาแล้วครับทีพลังตันครับติดไหมติดไหม ติดฝาแทโอไปตัวหนึ่งครับ โอ้โหมันยิงซอมบี้ว่ะ เอาละ ชอบใช้5เป้าตอนเขากันนะครับ รอบนี้โอ้โหไม่น่ารอดครับ นี่ก็5เป้าตามมา โอเค ยิงมาครับสไปจะตายแล้วเอาละครับแทโอผมเร่ง turn ครับ มาลุ้นกัน แต่ผมว่าผมแพ้ว่ะ ดูดิ ไปผมล่วงแล้วผมจะเอาอะไรไปสู้ ขี่พลังโต้ฟาบ แทโอผมทะลุครับ บึ้ม พลาดปาดข้าวครับ เอาแล้วไงเอาแล้วไง ถลุงมาครับ ขี่พลัง ตายไหมปาดข้าว ปาดข้าวล่วงไปครับ ใครจะล่วงก่อนใครจะล่วงก่อนครับมันสตันมานะ ไม่ติดครับ โต้กลับไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตันกลับครับ ติดไหมปึ้งติด2ตัวเรียบร้อยล่วงเรียบร้อยโอ้โหชนะไป 2-0 ครับ ก็วันนี้ผมได้ทำแทโอ36ครับแล้วก็ คาม่า34ผมก็เลยมาทำคลิป arena ครับ โอเคเจอคนจีนครับ โอเค เปิดก่อนครับยิงไป เขา skill ก่อนนะมาถึงแม่งระเบิดพลังเลยครับคี 100% ติดวอยชิลอยู่ครับ กิว5เป้าครับพ่นไปไม่โดนอะไรครับยังมีวอยชิลกันอยู่ ฟาดคาวเขา buff กัน5เป้าแล้วครับ เอาแล้วครับคาม่าผมทะลุ buff คิ 100% คีพลังล่วงไปแล้วครับ ฟาดคาว3เป้า fix damage บึ้ม คีพลังผมก็ล่วงครับ แต่ฝั่งเขาเนี่ยจะไม่มีตัวกันสถานะนะครับ โอเค ไปเลย4เป้าปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเรียบร้อยปาดคาวกับเทโอล่วงไปครับ เทโอยังมีก๊อก2นะ ทีมเขาก็ใช้ skill เหมือนเดิมครับ ปั๊บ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  เทโอผมก็ล่วงครับ เรียบร้อยเรียบร้อยไหมทุบไปน้องลินเรียบร้อยครับน้องลินตายครับ คาม่าเขาโอ้โห โอ้โหชิปสวยแล้วครับผม มาคาม่าผมเอาคืนครับเอาคืน ปึ๊บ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  เรียบร้อยโอ้โหสุดๆลุ้นมากครับเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ ถ้าไม่ฟาดเพิ่มอีกทีนี่ผมแพ้แล้วเนี่ยมันมี buff ปาร์ตคาวโดนแรงอยู่แล้ว3-0แล้วครับแค่นี้ก็โล่งใจแล้วครับ เจอคุณ AS Garnet Boss ครับ มาทีมถึกครับโอ้โหผมนี่แพ้ทางทีมถึกนะ เพราะไม่มีปาร์ตคาวครับไม่ได้ใส่ปาร์ตคาวมาก็จะแพ้ทางทีมถึกนะ คนไปครับบึ้ม โอเคครับผม แต่ทีมถึกเนี่ยเขาจะไม่ใส่สไปค์กันเหรอ โอเคเร่ง turn ออกครับ ปึ๊บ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 เร่งเกาะ เจฟแล้วก็ลูดี้ครับอาลิงเขาตายเรียบร้อยนะ โตไปครับ ถลุงเกาะครับคีพลัง ใครล่วงวะเนี่ยอ๋อเอสเหลือ1ครับ แต่ถ้าไม่รีบฆ่าเจฟกับลูดี้เนี่ยจะซวยครับเพราะว่าคริสมันจะฮิวเรื่อยๆครับ หรือจะฆ่าคิดก่อนก็ได้นะ ไปครับ stun ปองโอ้โห4ตัวครับแจ็คพอตมาก ลุยกันยาวๆครับอย่างนี้ ไปครับคี100%เจฟล่วงไหม เจฟไม่ล่วงคิดเกิดมาเป็น undead ครับโอ้โหฮิวครับ เอาแล้วครับ หายนะมานะครับพี่คริสเรา ทะลุไป ชึบ ชึบชึบโอ้โหไม่ติดอะไรอ่ะแบบ ประดับอ่ะไม่ยอมติดให้อ่ะโอ้โห เนี่ยครับความโหดของทีมถึกมันอยู่ตรงนี้ครับ พอมีพี่คริสเนี่ย มันจะโหดมากครับ โอ้โหไปทุบคริสทำไมเลยลูก โอเคมีพลังไป ผมว่าไม่ไหวครับ ทีมนี้เนี่ยจะแพ้ทางทีมถึกครับ ทีมถึกเนี่ย ต้องเอาปาร์ตคาวมา fix damage ครับเพราะว่ามันแรงมากครับ โอเคก็ 3-1 นะรอบสุดท้ายครับ ฟรีเนจิครับ ใช้ไอรีนเป็นหัว ทีม speed แน่ๆครับ ฮะอ๋อมาแล้วครับคาม่าหลังเหมือนผม มัน buff ก่อนครับแต่มันฝั่งเขาไม่มี spike ครับ เนี่ยดูสิครับพอ buff 5เป้าลินออก skill เลยครับลินออก skill 5เป้าเลยครับ ดีงามมากๆ <laughs> เฮ้ย ฝั่งเขาระเบิดพลังมาติด Void Shield หมดครับ ลินผมทะลุเอ้ยทะลุอะไรล่ะ คิ 100% 4เป้าครับมีพลังล่วงไปแล้วครับ ไคโอเขาก็ทะลุมา5เป้าครับ แรงมากครับ38สวนไป คาม่ายืนหลังครับดูกันปึ๊บปับปึ๊บปับ ยังเอาคาม่า30ไม่ลงครับ โอ้โห อันนี้ความซวยของผมครับโดนแม่งเร่งครับ เร่งคืน ปึ๊บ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 โอเค อ้าวยังไงครับพี่ปาร์ต พี่ปาร์ตครับยังไงครับพี่ปาร์ต พี่ปาร์ต buff ครับพี่ปาร์ตบอก กู buff อย่างเดียวก็ได้ ไปทุบครับเรียบร้อย ก็เป็นอันจบ arena ครับ ก็ขึ้นมา 4,600 ได้ครับผม อันนี้5แมตช์นะก็เล่นให้ดูครับ โอเคก็เป็น arena ตอนแรกสำหรับผมนะ ก็ ไหนดูดิ ตึบตึบตึบนี่พวก top เนี่ยเขาก็ส่วนใหญ่จะใช้แบบ คล้ายๆกันนะครับมันก็มีอยู่ไม่กี่แบบครับทีมเนี่ย การจัดวางก็จะไม่เหมือนกันครับ ส่วนใหญ่ก็ลินไว้หลังครับตัวแรกเนี่ยคือตำแหน่งที่5นะครับ โอเคเนาะ อย่างอันนี้ก็เป็นทีมถึกครับเจฟหลังอะไรอย่างนี้ มีนาจาอะไรมาช่วยกันสะท้อน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ สำหรับ arena เนาะ ก็ ใครที่ชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ